โทรหาบักไนท์ทำไมเนี่ย
ไม่มีเน็ตดีว่ะ
เออว่ะ
กันดาน
ด้วยไงโทรเลย
โทร
หิวข้าว
นี่ถังที่สองอะค่ะ
ถังสอง
ใช่ ขี้มงขี้
เมื่อกี้หมด
เธอสาระแหน่มา
เมื่อกี้หมดไปแล้ว อร่อยมาก
ถัง
ต้องทำถังใหม่
ไม่หรอกมันหก
โอ้เจ๊เห็ดหนาคนคือแง่นี้น้ำท่วมเลยไหม เจ้า
แปลว่าอะไร
มันกวนตีน
อ๋อแล้ว เหล้าหมดแล้ว
แม่ข้างในเยอะแยะ
มีเยอะนี่สต็อกไว้ตรงนั้นอะเป็นร้อยเป็นพัน
เฮเนซี่นะเว้ยเฮเนซี่กวด
เออรีเจนซี่
เฮนเฮน
น่ากินไหมอ่ะ
ถึงไหนแล้วเนี่ย
อย่า
ถึงวังสะพุงยัง
เนี่ยฝรั่งเขากินเนี่ยค่ะ
ฮะมึงไปซื้อตรงไหนเนี่ย
เอาไหนลอง
ครับ
แถวแม่น้ำ
พี่โอจัดเลยพี่
เอาไหนแกะ
เฮ้ยไหนมึงอะไรพี่กินเพียว นี่ของพี่
อ๋อ
ใส่อีกไหม
เอานะพี่
ซื้อของอะไรที่กินได้หน่อยเด้อ
เออ
นี่เอาข้าวนี้ก็ได้ดิ
พวกไก่ดิบไม่ต้องซื้อมานะไก่ดิบอ่ะ
จริงเหรอ
ร้อนหน่อยนะ
พี่แจกแจก
อ๋อใกล้ๆเออมึงฝากฝากซื้อไอ้นั่นมาด้วย
พี่กินเพียว
พวกคอหมูย่างอะไรมาเพิ่มหน่อย
พี่นนท์
เธอกินข้าวด้วยนะ
จริงเหรอ อ๋อเอองั้นเอาเท่านั้นแหละ
เอ้ยทำไมทำไมให้ต่างกันจังวะ
เออโอเค
เป็นไงบ้าง
ปลายถังอร่อยสุด
เอามาชิมดิ
ใบนี้มันอยู่ในลาบ
ไปโคตรไกลอ่ะ
อร่อย
มันอยู่ในลาบใช่ไหม
โอเค
เหมือนกูเมาแล้ว
โอไหม โอไหม
อืม
ของวันไหนเนี่ย
น่า
โอไหมกูดูหน้ามึงเหมือนไม่โอนะ
ปีหน้าเนี้ย
ได้อยู่ได้ได้
ได้ไหม
อยากให้เปรี้ยวนิดนึงอ่ะแต่ก็
เอามะนาวดิ
มานี่กูลองเอง
สามสิบพอดี
พอดีไหมพี่แอน
พี่ว่ามันต้อง
อยู่แล้ว
อร่อยแล้วนะ
ได้มาลงเอยกัน
อ่ะใส่มะนาวคนแล้วเรา
กับ
โอ้โหพี่
ต้นปี
ต้นปีนี้
สามเดือนอ่ะ แล้วคนเก่าอ่ะ
นี่นี่
เลิกกันวะ
มึงมึง
คนเก่า
มึงเร็วดิ
มึงยี่
เออกูเร็วกูเร็ว
เออ มึงพูดไปเลยว่ากูเร็วจบ
พูดไปไหนอะ
ไปคุยกับแม่
ก็ไปคุยกับเมียใหม่เอ้ย
คนดีแฟนใหม่นะ
กูมาสัมภาษณ์มึงต่อดีกว่า
คาดกูเลยเหรอ
ไม่ไม่มึงอะไปไกล
เฮ้ยเหล้าหาย
ๆกูถามหน่อย แบบเพื่อนกับเพื่อน บอกสินสอดได้ไหม
ปูมามาชิม
น่าเกลียดไหม
ทำไมทำไม
หรือหรือวันนั้นก็เปิดอยู่แล้ว
ใช่
ก็เปิดไม่มีปัญหาอยู่แล้วเดี๋ยวรู้อยู่แล้ว
ก็เรารู้อยู่แล้ว
ประมาณเท่าไหร่
ปูไหมไหน
ได้เหรอ
บาท
โอ้โห
ทุย
ไม่ใช่พรุ่งนี้มาแห่ขบวน
ร้านหนึ่ง
มันไม่ได้เค้กอะ
อ่าโอเคแล้วยังไงพรุ่งนี้มัน
มันมันก้นๆ ใช่ไหม
อร่อยอร่อย
ก็เป็นเป็นที่ประจักษ์ไปแล้วเนาะว่า
ได้เหรอ
อ่าเปิดเปิดให้ดูอยู่แล้วมึงต้องเปิด
คน เขาเปิดอยู่แล้วแล้วก็จะมีการแบกการถ่ายรูปอะไรเยอะแยะเลย
อ่าใช่
ว่ากินแบบนี้ไปเรื่อยๆนี่
คงไม่ใช่เรื่องที่แบบ
มันมันมึน
มันมันเออใช่
ลึกลับอะไร
เพราะว่า
น่าจะมึนน่าจะกินเพลิน
บอกกันได้
เออ
หวาน
ว่ามันหวาน
แต่งหนึ่งล้านนะครับ
แซ่บเลยครับ
ก็ถือว่าเดี๋ยวสมัยนี้ก็ประมาณนี้แหละเนาะ
เอาไปให้ อะไรนะชื่ออะไรนะนนท์
นนนี่นนนี่
กูบอกว่าอร่อยอยู่
แซ่บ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 
ให้พี่อูชิมอ่ะ
พี่โอกินนะครับ
อย่างนี้แล้ว เฮ้ย
ไอ้ไอ้ที่ฝาดลงไปนี่เอาไว้เหมือนใส่กับส้วมป่าวะ
อือหือ หวานโจ้ยเลย
หวานเนาะ
เฮ้ย
แซ่บแซ่บ
ใส่โค้กนี่ใส่โค้ก
ไม่ได้มันไม่เข้ามันไม่เข้าหวานกินง่าย
หวานอะไรนะหวาน
หวานกินง่ายน้ำลายฟูมปากอันนี้เมาไม่รู้เรื่องเลย
น้ำลายฟูมปาก
โอ้มันน่าแดกมาก
นะ
ไหนตูด
ใครใครแกะใครใครแกะตดหมาอีกว่าแม่งเหม็นใช่ไหม
ตดไหมตดไหม
ไม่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 
แล้ว
โอ้โหอันนี้ชุดใหญ่อันนี้อะไร
แค่นี้เองวะแทน มันให้ข้าวเหนียวน้อยว่ะ
หมูมาเน่า
หมูสะดุ้งอันนี้อะไร
ร้านตามร้านเขา
เฮ้ยอันนี้อะไรวะไข่ขี้เกียจเหรอ
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เออ
อันนี้นี่อุ้ยนี่ต้มอ่ะ
อันนี้อะไรบอกกูก่อนดิ
ส้มตำนั่นน่ะเอง ลาบหมูทอดแม่ง
ลาบลาบ
ลาบหมูทอด
เอาลาหมูทอด
จะถึงเชียงคานแล้ว
จริงป่ะเอาเอาแน่มาให้หน่อย
เอาแล้วว่าไปขอนแก่นวะ
โอ้ยอันนี้แม่งของชอบกูเลยเนี่ย ว่าเอาปลานะไปใส่กับเหล้าถัง
ไม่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 เป็นไร
แซ่บ
มันจะเป็น mix and match
มันก็จะว่ายอยู่ในนี้นะพี่
เป็น best combination
เย้
yeah
หน่วยแม่ง
เย้
สั่งมาคนโมโหหิว
ภาษาอังกฤษสุดยอด
แต่เดี๋ยวมันจะมีคนมาเพิ่มอีกอยู่
อากาศ
อากาศ
มึงสั่งอะไรมาบ้างเนี่ยหน่วยอันนี้กะเพราไก่เหรอ
บอดี้สแลม
กะเพราไก่ไข่ดาวด้วยเพื่อน
ไกลไหมเนี่ยร้าน
เออ ลาบหมู
อยู่ตรงนี้เองขี้เกียจไปเลือกตลาดไม่รู้จะซื้ออะไรไม่ไม่รู้แถวนี้
ลาบหมูใช่ไหม
ลาบหมูครับ
อ๋อนี่ไง
อืมขอถ้วยนั้นให้หน่อยดิน้ำอยู่ไหนวะ
ไม่รู้ Minced pork salad
มันเรียกว่าอะไรนะลาบหมูเรียกว่าอะไรนะ
Minced pork salad
มินสโปรก
<laughs> สโป๊ก
พอกพอก
อันนี้อะไรวะ
ฟรอกเหรอ
อันนี้ตำผลไม้เหรอ
ใส่ปะ
ตำไข่เค็ม
ไข่เค็มครับ
ใช่เรียกว่า
เป็น fruit salad
ฟุตอ่ะไม่มีตำอ่ะทำไมเรียก fruit salad อ่ะ
ฮะ ฮะ
fruit salad
ไม่ใช่ เอ็กซอเหรอ
นั้นนั้นขอถ้วยเลยดิเพื่อน
เอ้ยอันนี้ของชอบกูเว้ย
ใส่ มีถ้วยไหมครับ
หมูทอด
นี่ไง
มาต้ม
เอาน้ำใช่ไหม
อันนี้อร่อยจริง
เอาไปไหน
อืมยูนี่ระเบิดขึ้นกู
ตายตอนนี้
เอาน้ำแข็งไหม
ไม่มีเหล้า
น้ำเปล่าก่อนไหม
ได้
เราหมดแล้วเหรอ
ไม่รู้อยู่ไหน
สงสัยอยู่ในนั้นอ่ะ
ไหนวะ
เหล้าอยู่ในนี้ อยู่ใน bucket นะ อยู่ในถังเนี่ย
หมูมะนาวเขาเรียกว่า
เอ่อ sour pork
ซาวพองไง
เอามึงด่าพ่อกู
ได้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 
อันนี้เก็บไว้ก่อน
เฮ้ยอันนี้อร่อยจริงอันนี้คืออะไรวะ
แกะหมดไหม
หมูทอด
อันเดียวกัน
อันนี้หมูแดดเดียว
เอาหมูแดดเดียวอร่อยอร่อยจริงอันนี้นี่อร่อยจริง
เอาน้ำปลาราดเลยดิ
อ้าวราดเลยเหรอ
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องจิ้มเอา
เอาเหรอโอเคได้ได้
มันจะมันจะเลอะกูไม่ชอบแบบแฉะ
มันจะนิ่มไหม
แหม แฉะแฉะกูก็ชอบนะ
ไปต่อไม่เป็นเลยนะเอ้ย
นี่ก็ลาบลาบมอด
ลาบหมูทอด
ลาบมอด ไหนลาบมอด
แม่
ซื้อได้ไหมซื้อได้ไหมมุกเนี้ยซื้อได้ไหม
แม่
ลาบมอด
ปลา ปลาลุยสวน
เออ
ภาษาอังกฤษ
เอ่อ ไม่รู้เว้ย มันลุยๆไปงั้นแหละ
เอ้าต่อไปมันก็จะใช่ได้ไง
มันเป็น deep fried fish with uh dressing เป็นน้ำจิ้มแจ่ว
you know
you know motherfucker
Holy
<laughs> Holy shit Holy shit แบบมหัศจรรย์
จานมามามาไม่
เฮ้ยเดี๋ยวรูปมาโชว์ด้วยว่ะ
ต้มแซ่บเรียกว่าอะไร
เอ่อ
ร้อนไอ้เหี้ยรีบวางหากันทัน
มันเป็นหมูหรือมันเป็นอะไรอ่ะ
มึงนี่ก็ยังอีกเนาะ
หมูเหรอ นี่ pork rib
กระดูกอ่อน
pork rib soup
อะไรนะ
pork rib
ฟองซิฟูอ่ะ
มึงด่าพ่อกูอีกแล้วคุยเอ้ย
อันนี้แค่เดี๋ยว
ตกลงได้เหรอ
จ้ะไม่ไม่เอาอัน
ไม่เอาไม่เอา
เอาเอาอันนึงก็ได้เผื่อแทนกิน
มันลงหมดเลยแบบดิบ
น้อย
ทานข้าวทานข้าวมาเร็ว
น้อยกินข้าว
มากินข้าวเร็ว
เขาฉายาจ่าอูรอไฟ
เปื่อยมาก น้อยๆเราหมด
ฮะ
เราหมด
เราหมด
มีเหล่าไม้ แม่มีอยู่ข้างในอ่ะไม่มีคนกิน
เธอไปหยิบมาเลย
เขาไม่กล้าปะ นัดไปหยิบให้หน่อยดิ ไม่รู้อ่ะ
รับทอด
จ่าอูคนเดิม
เพิ่มเอิมเพิ่มเติม
คือความเลื้อน
ทำเป็นหน้าบาง
ฮะ
ทำเป็นหน้าบางเขาไม่กล้าไปหยิบอ่ะ
นี่ของใครเนี่ย
ดูดูมันย่องเข้าไปบางนั้นมันย่องเข้าไปทำเป็นส่อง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 ดู เลดเลด เลดเลด
เอ้าเพื่อนแมน
มาแล้วครับ
เดี๋ยวผม เฮ้ยมีคนฟื้นว่ะ มีคนฟื้นว่ะ
พ่อนัดพ่อนัดเอ้ยพ่อพ่อพ่อเจ้าสาว มา
เล่าอยู่บ้านน้อยไปเปิด
กล้าไปเหรอ
เราก็ไปกับเขานี่ไง กุญแจอยู่กับแม่นะ ให้แม่
มามามาบุ๊ก
เจอแต่ในเกม
เจอแต่ในเกม
ฟื้นยัง เมาแล้ว
ไม่ต้องกินแก้วเดี๋ยวเรา
ก็มี นนท์ก็อย่ามา
เยอะแป๊บเดียวแม่ง
สถานที่อะไรแนะนำวะฮักเจีย
กลับพินาศเลยว่ะ
แม่มึงชื่อว่าอะไรหัว
มาถามเจ้าบ้าน
HugAsia ไงใน YouTube อ่ะ
ฮักเอเจ
คนติดตามตอนนี้แม่งเยอะมากเลยรายการดังนะเว้ยสี่สิบคน
โอเค ดีกว่าโอเคซอแม่งเด้งทุกวันเลยโอเคซอไอ้เหี้ยเอ้ย
เสิร์ชนี่เออ
นี่กูมี subscribe บุกโอ่งไว้
อยู่ไปไหนนี่
HugAsia
ดีนะเว้ย
ฮะ
A U G
เวลาเราไปคอมเมนต์อะไรมาตอบทุกครั้งนะเว้ย
อ๋อ เฮ้ยติด top อยู่
การันตีแอดมินเขาดีจริงๆช่องนี้
แอดมินเป็นของตัวเองด้วยเจ๋งว่ะ
เป็นอาหาร
เออ เป็นแบบ
อ๋อก็คือใครโพสต์เอี้ยอะไรก็
รายการไร้สาระเนี่ยมีขี้ให้ดูด้วยอะไรเงี้ย
กดไลค์ไปเพราะว่าจะได้เงิน
เออรายการไร้สาระเออเออช่วยกันทำมาหาแดก
กดไลค์เรา โอเคได้เลยโอ้ยมีคนห้าหมื่นบุลาห้าหมื่นบุลา
รายการไร้สาระอย่าไปกดดู
โอ้ยสุดยอดสุดยอดมีสาว
เฮ้ยนัดนัด
อะไรอะไรมึงทำไมมึงต้องเรียกอะไร
มานั่งกับเพื่อนจะถ่ายรูป รวมกูจะปิดกูจะปิดจะปิดรายการแล้วเนี่ย จะถ่ายรูปรวมไหมเฮ้ยถ่ายรูปรวมหน่อยเว้ยเดี๋ยวกูเมาก่อนมามาไปนั่งไปนั่งไปนั่งมึงกับนอยไปนั่งไปถ่ายรูปรวมนะ
เอาติดเข้ามา
น้อยถ่ายรูปรวมหน่อยเดี๋ยวเมาก่อนถ่ายรูปภาพนิ่ง
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเข้ามานั่งกิน
บุกบุกบุกไม่เอาบุก
มานั่งกับพี่มา
นี่นี่นี่
เฮ้ยเขามาถ่ายด้วยกันเลยครับ
ชื่ออะไรอ่ะ
ใบตาลใบตาล
ใบอ๋อ
อันนี้อันนี้เป็นเป็น
มานั่งกับพี่แอนมา
เพื่อน
เพื่อนโอเคโอเค
พี่เงียบเลย
เชิญครับเชิญนั่งครับ
ถ่ายก่อนถ่ายก่อน
ไม่เป็นไรถ่ายก่อนถ่ายหลังก็ถ่ายเหมือนกัน
ไปยืน
ไม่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 นอยนอยไปข้างข้างนั้นเลย
เอาเหรอ
เอาแล้วกลัว
เอานั่นแหละใครจะถ่ายให้ตาถ่ายให้ไหม
น้องถ่ายให้ได้ไหม
ให้ตา
เออถ่ายให้ก็ได้
ไม่ไม่ที่มันเหลือน้อย
นี่แหละตรงนั้นหมดแล้ว
ทำไมต้องมีลูกโป่งด้วย
อ๋อซื้อมาเล่น จะเอา
ไม่เป็นไร
เป่าลูกโป่ง
อันนี้ตั้งอันนี้ตั้งได้อันถ่ายแต่อันนี้
ตั้งอุ้ยใต้กล้องอะอ้วนอ่ะ
เฮ้ยมวยแก้วหัวพี่
เอาคือใช้กล้องไหนถ่าย
ได้หมด ถ้าสดชื่น
เต็งมาเยอะข้างหลังดิ
โอเค
มาดิเร็ว
หมดไหม
หนึ่งสองสามเอ้ยคนที่หายคนที่สาม
บังใช่ไหมเนี่ย
นนท์มึงนี่
เพิ่งเห็นเลย
มึงเป็นร่างปลาปักเป้าหน่อย
สองสาม
มืดไหมมีแฟลชไหม
แปด
แฟลชไม่มีเป็นไอโฟนก๊อปเอเอบวกบวกบวก
เนี่ยออน
สองซิมมะเนี่ย
เอาไหมเอาไหมหนึ่งคนนี้บังคนที่สอง
ไม่ได้พวกนี้
สองสามเนี่ยอันเนี้ยแฟด
แล้วบอกอ้าว
เอามาดิ
น่ากลัวแฟดแล้วตาฟ้าเลยอ่ะ
ตาฟ้า
มาพอดีเลย
ตอนตาลอยเรืองแสงอ่ะ
มาพอดีเลย
ไปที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 ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
อ่า
ถ่ายรูปไม่ได้หรอ
ไม่แฟด
ปิดแฟลชก็ได้ ปิดดีกว่าไหม
ปิดดีกว่าหนึ่งสองสาม
โอเค เชิญรับประทาน โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจองานพรุ่งนี้ See you tomorrow.